ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นขนมปังก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นขนมปังสไลด์บางนะครับ แบบนี้ อันนี้เราจะหั่นครึ่งเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยสำหรับขนมปังสไลด์บางแบบนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาวางลงบนถาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตากลมไว้นะ ประมาณสัก1คืนก็ได้นะครับ เรามาผสมในส่วนผสมของของแห้งก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นผงโกโก้นะครับ หัวนมผง คนทั้งสองอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้นะครับ แล้วก็ไปตีเนยกัน ผมก็จะใส่เนยลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะครับ น้ำตาลทราย จากนั้นก็จะตีให้เข้ากันนะครับ จนเนยฟูเลยนะ ตอนนี้เนยก็ฟูแล้วนะครับ ดูยังไงว่าเนยฟูมันจะออกขาวๆแบบนี้แหละ ใส่นมข้นหวานลงไปเลยนะครับ ขูดเอาให้หมด ตามด้วยไข่ไก่นะครับ อันนี้ตีมาแล้วเพราะว่าสูตรนี้ใช้แค่ครึ่งฟองเท่านั้น ก็ตีให้เข้ากับเนยเลยนะครับ เดี๋ยวคนสักนิดนึงเดี๋ยวเผื่อกระเฉาะ ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่ของแห้งเข้าไป ก็จะเป็นผงโกโก้กับหัวนมผงนะครับ ใส่เข้าไปเลย แนะนำว่าให้คนก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าตีไปเลยเนี่ยฟุ้งเลยนะ กระเฉาะนี่ฟุ้งกระจายเลยทีเดียว โอเค ไอ้ที่ผงผงมันเริ่มผสมกับเนยก็ตีได้เลยครับ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทาขนมปังกันเลยนะ นี่ก็เป็นขนมปังแผ่นสไลด์บางนะครับ ที่เราทำการตากลมไว้แล้วนะครับ แห้งดีแล้ว เดี๋ยวเรามาทากันเลย ทาให้เต็มหน้าเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรานำไปเข้าเตาอบกันเลยนะครับ ผมก็จะอบที่อุณหภูมิ 150 องศานะครับ ไฟล่างบนเป็นเวลา 10 นาทีนะครับ ก็อบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปังเนยหนึบโกโก้ที่ขอกันเข้ามานะครับ สำคัญที่สุดนะครับต้องชิมฮะ แกะเลยแกะชิมเลย อันนี้ผมจะแพ็คเป็นแบบนี้นะครับสำหรับพร้อมขายนะ แต่เดี๋ยวชิมก่อนเลือกชิ้นที่น่ากินด้วยนี่จริงๆมันน่ากินทุกชิ้นนี้นะครับ ขนมปังกรอบ หน้าหนึบได้ใจ อร่อย กลิ่นโกโก้ชัดมาก ท้ายคลิปนี้จะมาคำนวณต้นทุนของปังเนยหนึบโกโก้นะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตปี 2022 นะครับ เราก็จะใช้ขนมปังสไลด์บางนะครับ 3 มิล 4 มิลใช้ได้นะครับ สูตรนี้เนี่ยทำได้ประมาณ 84 ชิ้นนะครับ ต้นทุนต่อชิ้นเนี่ยอยู่ที่2บาท46 สตางค์ ผมแพ็คขายใส่ถุงซิปนะครับ เป็นถุงขนาด 6 นิ้วคูณ9 นิ้วนะครับ ถุงหนึ่งผมก็ใส่ประมาณสัก 7 ชิ้นนะครับ ก็จะได้ 12 ถุง ต้นทุนต่อถุงอยู่ที่ 17บาท20 สตางค์ มาดูราคาขายดีกว่า สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 49บาท15 สตางค์ ผมขายถุงละ 50 ครับ ได้กำไร 32บาท80 สตางค์นะครับ ต้องบอกว่าอันเนี้ยเราก็ไปวางขายตามร้านคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากขายตลาดนัดทำยังไงนะครับ ถ้าขายตลาดนัดนะครับ เราลดต้นทุนของราคาขายให้เหลือสัก 50% นะครับ เขาก็จะแนะนำให้ขายประมาณถุงละ 35 เราก็ขายถุงละ 35 3 ถุง100ก็ได้นะครับ ถ้าขายถุงละ 35 ก็จะได้กำไรประมาณสัก 17บาท80 สตางค์ ลองไปฝึกทำดูครับ สูตรนี้ทำง่ายนะ ง่ายมากๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้ต้นทุนต่ำเนี่ยแนะนำว่าลองเปลี่ยนวัตถุดิบนะครับ หาวัตถุดิบที่ต้นทุนต่ำลงนะครับ ก็จะได้กำไรมากขึ้นนะครับ